สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้า แอล จี นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่น Direct Inverter นะครับ อาการเปิดไม่ติด อันดับแรกเราก็ต้องมาตรวจเช็ค ตรงไหนก่อนครับ ติดตามครับ นี่ครับหน้าตาของบอร์ดนะครับ อันดับแรกเราก็มาต้องตรวจเช็ค R ตัวนี้นะครับ ค่าอยู่ สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ ประมาณ ประมาณ สาม วัตต์นะครับ ไฟเข้าตรงนี้นะครับ หมายเลขหนึ่ง แล้วก็หมายเลขสามนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับ ที่เราจะตรวจเช็คคือ เนี่ยครับ อาการไฟไม่เข้าก็คือ ที โอ พี สองสี่สาม นะครับ ใส่ได้ สองสี่สาม สองสี่ห้า สองสี่หก ถึง สองสี่เจ็ด นะครับ สองห้าศูนย์ น่าจะใส่ไม่ได้นะครับ เราก็มาเช็คตรงนี้ก่อนว่าขาดไหม ถ้าไม่ขาดเราก็มาเช็ค เนี่ยครับ ไอ ซี จ่ายไฟนะครับ ที โอ พี ที่เราจะดูก็คือถ้ามันช็อตอย่างแรงนะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่ทำงาน มันช็อตอย่างแรงก็ R ตัวนี้นะครับ ร้อยโอห์ม กับ R ตัวนี้นะครับ หกจุดเก้า โอห์ม ถึง สิบ โอห์มนะครับ จำไว้นะครับ ถ้ามันขาดมันไหม้ ท่านจะไม่รู้นะครับ แล้ว R ตัวนี้ก็ ร้อย โอห์มนะครับ R สะพานไฟนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็น ไอ ซี สั่งงานให้รีเลย์ทำงานนะครับ เป็นออปโต้นะครับ ตัวนี้ ถ้าไฟเข้าแล้วหน้าจอไม่โชว์ก็เนี่ยนะครับ คิตตันนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า การเช็คคร่าวๆนะครับ มาดูกันต่อนะครับ นี่ครับ ช่างต๋องก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับกดเครื่องอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ไฟก็จะสว่าง แสดงว่าบอร์ด power มันทำงานแล้วครับ ที่หน้าจอ display มันไม่ติด เพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบตรงนี้นะครับ ต้องไปเสียบที่เครื่องลองนะครับ หรือถอดมาเสียบตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม หวังว่าคงมีประโยชน์แด่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับการตรวจเช็คซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้า Inverter ดับเบิลยู ที